สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวถ่ายทำร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มเหนี่ยวก๋วยเตี๋ยวเรือสาขา2ครับ นะครับอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับอยู่หลังห้างพลาซ่าเก่านะครับนี่ครับพอดีพี่เขา เจ้าของร้านนะครับ <coughs> เขาให้ผมมารีวิวให้นะครับบอกให้มาโฆษณาให้ก็เลยได้มานะครับวันนี้ก็จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผมนะครับแล้วก็จะมี เมนูอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยติดตามดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับผมนะครับ ชื่อร้านนะฮะ เต็มเหนี่ยวก๋วยเตี๋ยวเรือสาขา2ครับนี่ครับนี่ชื่อร้าน นะครับ บรรยากาศหน้าร้านครับนี่ นะครับ บรรยากาศหน้าร้านแล้วก็ในร้านก็มีกาแฟสดขายด้วยนะครับขนมจีบ ด้วยนะครับมีขนมจีบขายด้วยเนี่ย ตามป้ายเลยนะครับนี่ บรรยากาศหน้าร้าน นะครับอ๋อ นะครับ วันนี้รู้สึกว่า <laughs> ดีใจมากๆเพราะว่าพอดีพี่เขาเป็น FC ผมพอดีนะครับ FC ผม นะครับ เขาปรากฏเห็นผมเมื่อวานนี้ขี่รถผ่านร้านเขานะผมว่าจะมาหาซื้อกับข้าวในเมืองกาฬสินธุ์ <laughs> นะครับ ก็เลยทักผมว่านายอั๋นนะนายอั๋นใช่ไหมอย่างเงี้ย ก็เลยได้มานะครับ เนี่ยแกก็เลย เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผมอ่ะบอกว่าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผมน่ะมาถ่ายโฆษณาให้หน่อยนะก็เลยได้มาเจอกันแต่เมื่อวานนี้ครับนัดกันไว้ นะ นัดกันไว้แล้วว่าให้มาวันนี้นะครับก็เลยได้มาตามนัดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแฟนของเจ้าของร้านนะครับ <laughs> อันนี้ปกติมีสาขามีสองสาขาใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
อ๋อสอง
สาขาแรกอยู่
อยู่ตรงก่อนถึงหลวงปู่ศิลาครับผม
ครับนี่มาดูครับมาดูอันนี้คือเนื้อ
หมูตุ๋นค่ะ
เหรอ
อันนี้เนื้อค่ะ
โอ้นี้เนี่ยโอ้เหรอครับ
ได้แล้วไหมครับ
เมนูเนื้อจะขายดีกว่าหมู
โอ้ โอ้ เมื่อกี้ยังไม่เห็นการทำเดี๋ยว
เอาไปเสิร์ฟ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เมื่อกี้ <coughs> ลืมไปว่า ยังไม่ได้ดูวิธีการ ลงเส้นอะไรเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผมครับครับ
อร่อยเหมือนเดิม
ครับผมครับครับ อ๋อมีกากหมูมีอะไรด้วย
ครับมีกากหมูเจียวสดทุกวันครับกากหมูเรา
ครับ
สดใหม่ทุกวันครับผม
ครับผมโอ้โห เจ๋วมากๆเลย
ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผม นี่บรรยากาศหน้าร้านเนี่ยเรือเก่านะเนี่ยเรือเก่า
ได้มาจากลำชีเลยครับ
เรือ อ๋อเลยครับพี่
เอาจากลำชีเลยอันนี้
ครับโอ้
เชิญครับก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเชิญด้านในได้เลยนะครับ
ครับผมครับครับ ครับผม อ่ะ ครับผม ด้านในนี้นะครับ ก็มีขนมจีบแล้วมีอะไรบ้างพี่พูดให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับพี่
มีขนมจีบกับลอดช่องค่ะ
เหรอ ขนมจีบลาดช่อง โอ้ อันนี้เปิดให้ดูหน่อยครับวันนี้ นี่เหรอโอ้ขนมจีบนี่เหรอร้อนๆเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมโอ้โหนึ่งใส่อย่างนี้เลยเหรอครับขนมจีบพี่
แมนค่ะ
อ๋อ นึ่งใส่อะไรเงี้ยปิดไว้เลย เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นกาแฟ พวกชานมเย็นนะ
กาแฟน้องแตม
งั้นเดี๋ยวว่าโอ้ <laughs> คนขายก็สวย <laughs> น่ารัก <laughs> คนขายสวย คนขายสวยแต่ว่าคนขายสวยแต่ว่าโสดไหม <laughs> คนขายสวยแล้วโสดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ครับนี่ครับ
ขอมุกจีบสาวสักหนึ่งมุกได้ไหมครับ
มุกจีบสาวเหรอ <laughs> ขอมุกจีบสาวหนึ่งมุกครับรักมีแค่คิดนะครับแต่งงานมีแค่มีไว้เป็นแฟน ใช่ รักเป็นแค่คิดแต่งงานมีไว้เป็นแฟน ด้านในคือมีอะไรบ้างพี่ด้านในเป็นพระเครื่องใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
นี่ครับพระเครื่องพระเครื่องโอ้รับเช่าพระเครื่องด้วย
ครับพระเครื่องหลวงปู่ศิลาครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้กาฬสินธุ์เรามีหลวงปู่ศิลาแล้วครับ
พระอาจารย์สุนทรนี่เดี๋ยวมอบให้เลย
สามารถไปกราบไหว้ได้เลยสร้างองค์ใหญ่มากเลย
อันนี้ถือว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับผม
ครับผมโอ
นี่อันนี้มอบให้ในอันเก็บไว้บูชาติดบ้านครับ
้ ครับโอ้ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากพี่ขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
นี่ครับ พระกาฬสินธุ์บ้านเราครับ
ครับเป็นสติกเกอร์สามารถติดได้ไหมพี่
ใช่ครับติดรถได้เลยครับอันนี้เอาไว้ติดรถ
อ๋อ ขอบคุณอันนี้เป็นเจ้าของร้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ครับ ฝากร้านหน่อยนะครับ
นี่พระเครื่องนะ
ครับพระเครื่องครับ
พระเครื่องพระเครื่องเยอะมากเลยโอ้ย
พระเครื่องก็มี
สอบถามได้เลยนะพี่ถ้าคนที่ดูรายการผมเนี่ย
ครับ
พี่ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยไหมให้เขาติดต่อให้เขาโทรมาถามพี่ดู
เชิญได้เลยครับ Facebook ก็ต้อมกาฬสินธุ์พระเครื่องครับแล้วก็เบอร์โทร
มี โอ้
080 ครับ 410 9191 ครับสามารถโทรมาได้เลยครับใครอยากปล่อยพระหรือว่าบูชารุ่นไหนครับ
ครับ ครับ
รับเช่าด้วยนะครับที่นี่
ขอครับ
รับเช่าด้วย
ครับผมโอ้โห
สายหลวงปู่ศิลาครับ
มีเยอะเลยนะเนี่ยเต็มเลยในร้านเนี่ย
เต็มครับเต็ม
พระของพี่เองเลยใช่ไหมพี่ทั้งหมดเนี่ย
ใช่ครับใครอยาก
อ๋อ
นั่นนะครับเปลี่ยนพระเป็นเงินสดก็เอามาชมที่ร้านได้
ครับผมโอ
เช่ารับ้ซื้อ ที่นี่ที่เดียวจบครับ
ครับผม ครับผมโอ
ทั้งอาหาร้การกินครับ
ครับผม
บรรยากาศร้านแต่งกันเอง
ครับผมอ๋อเหรอครับพี่
สวยงามครับ
ครับ สวยงามอ๋อข้างในนี่ตกแต่งเองเลยเนี่ยติด
ใช่ครับติดวอลเปเปอร์
กำแพงติดอะไรเป็นลวดลายนะ
ใช่
สวย
จะเป็นรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ
โอ้ ครับ อันนี้พี่เขาก็เป็นคนนะเสื้อสีขาวนี่ก็มีเหมือนกันเนาะพี่เนาะ เป็นชมพระเครื่องเหมือนกัน
อันไหน อันนี้อีกสาขาใหญ่ในเมือง
เหรอ
สาขาใหญ่ในเมืองอีกสาขาหนึ่ง
ครับผมโอ้ของพี่ขายตรงเดียวเลยครับที่ตรงนี้ที่ปล่อยพระเนี่ย
ใช่ครับพระจะมีอยู่ตรงนี้ที่เดียวครับ หลังพลาซ่าเก่าครับ
อ๋อเลย ครับ
พลาซ่าเก่ากาฬสินธุ์ก็จะเป็นพระกาฬสินธุ์
ครับ
ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับถ้าใครสนใจก็โทรมาถามพี่เขาดูได้เลยเกี่ยวกับด้านพระเครื่อง
ได้เลยครับนี่ครับป้ายข้างบน
ครับ
เบอร์โทรอยู่ข้างบนครับ
ครับผมครับโอ้โหเบอร์โทรข้างบนนี้นะครับ ต้อมกาฬสินธุ์พระเครื่อง
ครับผม
ครับเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวกันต่อดีกว่าเตี๋ยวก็เสิร์ฟมาแล้ว นะ
เชิญครับ ตามอัธยาศัยเลยครับผม
เรามี นี่ครับมีชานมเย็นอันนี้ ขนมกรีบ <coughs> นี่แหละสำคัญในร้านของพี่เขาเลยนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหน้าตาก๋วยเตี๋ยวน่ารับประทานนะครับท่านผู้ชมครับ ก๋วยเตี๋ยวเลียอันนี้เน้นเป็นลูกชิ้นเนื้อใช่ไหมพี่
เรื่องนี้ครับ
ลูกชิ้นเนื้อ กับผักครับผม น่าอร่อยนี่เครื่องปรุง
นี่ก็จะเป็นกลุ่มนะครับกาฬสินธุ์โมเดิร์นครับ
เหรอ
กลุ่มของกาฬสินธุ์ครับ
พี่ อ๋อจริงเหรอพี่
นี่
กลุ่มกาฬสินธุ์โมเดิร์นอ๋อภาพวาด
ภาพวาด ใช่ครับอันนี้เป็นภาพวาดกลุ่มกาฬสินธุ์โมเดิร์น
ครับผม
เป็นกลุ่มของอะไรนะเจมส์
กลุ่
เยาวชน
มเยาวชนกาฬสินธุ์ครับ
คนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ของกาฬสินธุ์
อ๋อเหรอครับอ๋อ
กับพี่ๆช่วยกันทำกลุ่มนี้ขึ้นมา
เหรอครับอืม
เป็น ยุคใหม่ยุคใหม่
ครับ
เป็นโลโก้เป็นภาพวาด
อืม ครับ
ไดโนเสาร์อยู่นี่ก็เหมือนจะ
ถูกไหม
ได้ย้อนยุค
ครับอ๋อ
เชิญครับมาถ่ายรูปมา
อืม
นั่งเล่นนั่งชิลได้ตามสบาย
ครับผมโอเคครับอืม
เป็นลานจิบกาแฟครับ
อ๋อร้านกินกาแฟ
ร้านจิบกาแฟ
ต้องกินแถวๆนี้เลยใช่ไหมพี่
เหมือนได้กินอยู่ในป่าอเมซอนเลยนี่ตรงนี้ที่เดียวจบ
อ๋อ ครับผมโอ้โห ครับ
เอาเชิญครับ
ครับผม ครับผม กลับมา ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยววันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเลีย
หาได้แล้วแล้ว การเหมาะวะ
อืม
คนได้มั้ง
อ่ะ นะครับนะ
อะก้อย โอ้จะเห็นว่าไส้บะนี่ ของจริงหรือของปลอม
ปรุงเครื่องกันครับ
ไม่ใช่หน้าเรา
ปรุงเครื่องกัน
มา หล่อท่านดู เออ ยังไม่ได้เวลาเลี้ยวตรงไหนวะน่ะ
เครื่องใส่พริกผง เราปรุงเครื่องก่อนนะ
เห็นไหมหรอ
ครับนี่ครับปรุงเครื่องก่อน
ก็อยากเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย
นี่พริกเผาอย่างดีนะครับ พริกเผาอย่างดีเลย นี่เป็น อันนี้เป็นน้ำปลานะน้ำปลา ก๋วยเตี๋ยวนี่ทำหน้าตาอร่อยมากครับก๋วยเตี๋ยวเรือร้าน เนี้ย ผมไม่ปรุงน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม ไม่ปรุงน้ำตาลนะครับ น่าอร่อยจัง ชิมน้ำดู
ลายมงลายมือ
สุดยอดครับ
เหมือน
แจ๋วๆเลย
ขายลายมือลายมือ
หนูเอาเมนูที่ลงลายมือ
เอาลงเดี๋ยวเอาลงให้หน่อย
เอาลงแล้วก๋วยเตี๋ยว ของแซลมอนลง
ช่วยหนึ่ง2 อาทิตย์แล้วเนี่ย
รอดูคือยอดก๋วยเตี๋ยวไม่ลงไป เอาข้าวทุกวันเลย เป็ดไก่ใส่หน่อไม้ ต้มผักกาดดอง
สัมภาษณ์เลย เอ้ย
อ้าวน้ำหยดอีกแล้วเหรอ
น้ำผัก
เกินหรือเปล่า
เลย
อร่อยมากครับ
เต็มเต็ม บอกแล้วว่าเต็ม หนูมาเอาคิวตอน10 โมงเช้า แล้วกลับไปเอาลูกนอน
จีบน้ำจัตลุป
ลูกตื่นอีกที
น้ำจัตลุปนี่เราต้องกิน
จะได้แหละอีกทีบ่าย 2พอดีเลยลูกไปนอน
เดี๋ยว
รอบ ไปนั่นต้องไปทั้งวัน เรื่องเรียนแล้วล่ะ
มันจะเลิกหวานก่อนต้องชิมดู
ไปสาขา
น้ำไม่ใช่น้ำจัตลุปขอไปนมชานมเย็น
คือเรากะแล้วไง เราไปเอา ที่เป็นสมาธิไม่รู้ ไม่อยากไปก็เลิกกันมาแล้วเผื่อก็ที่นี่เลย ปตทปูไทย อะไรพวกเนี้ย
อืม
เออ แซลมอนเลย
อร่อยครับอร่อย อร่อยมาก
เมื่อวานนี้เราข้าวเหนียว เหมือนทำอะไรกินแล้ว กินข้าวเหนียวไฟ นั่งกินข้าวไรเบอรี่ ข้าวเหนียวว่าต้องเป็นเหนียวดำนะเหนียวดำที่ชมพู
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ เพิ่งเปิดใหม่ พี่เขาบอกว่า
ดู
เพิ่งเปิดใหม่ครับเปิดไม่นาน เพิ่งเปิดได้ไม่นานครับ ถ้าใครอยากมากินนี่มากินได้นะครับอยู่แถวๆหลังห้างพลาซ่าเก่าในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ น่าจะแถว ถนนศรีนานนท์หรือเปล่าประมาณนี้
แล้วพี่ได้กลับมาเหมือนกัน หนูเลยเหรอ วันที่7 เมษายนโอ้เดือนหน้าเลย ใช่ต้องไปมา
พอดีพี่เขาเจอผมเมื่อวานนี้เจ้าของร้าน ผมก็ ขอบคุณแกมากว่า พอดีแกก็เป็น FC ผมพอดี
เดี๋ยว
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ขี่รถผ่านมาแถวนี้แหละก็เลยโบกมือควักผมว่านายอั๋นใช่ไหม
คนละจังหวัดเลย
คุยกันไปคุยกันมา
ที่มีลูกอย่างเงี้ย เขามีแบบ
<laughs> ก็เลยต้อง บอกให้ผมมาโฆษณาร้านก๋วยเตี๋ยวให้ ครับ
ปกติเพื่อนเล่น ไม่เขามีแต่มานี่แหละ คนอื่นเขาบอก ต้องไปเรียน
นัดไว้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ บอกให้ผมมาวันนี้ก็เลยได้มาตามนัดนะ
ตระกูลเขาไม่ใช่ แต่เออแต่ถึงจะ แต่คนอื่นอะเราก็แบบวัยรุ่นทั่วไปเรา ที่เราถ่ายรูปอะไรเรา เล่นเลย นะ
ลองกิน อันนี้ดูครับ ขนมจีบครับ เนี่ย ขนมจีบ เอาจิ้มนะจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ เดี๋ยวกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนลองดูก่อน รสชาติใช้ได้ครับ อร่อยนะ อันนี้เป็น น้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มเป็นซอสครับน่าจะเป็นซอส นะ ขนมจีบนะ น้ำจิ้มออกกันหวานเฮ้ยใช่ซอสหรือเปล่า นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ กระเทียมเจียวเนี่ยกระเทียมเจียว ใส่ลงไป กินไปกินมาก็คิดอยากชานมเย็นกัน <laughs> นะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปครับเนี่ยโรยลงไป เนี่ย ขนมเกี๊ยวก็อร่อยนะผมว่า แต่ว่าต้องกินกับน้ำจิ้มตัวนี้ ในถ้วยเล็กเนี่ยถึงเข้าท่า น้ำจิ้มจะออกกันหวาน เมื่อกี้มันก็พูดผิดเหมือนกันนะ ผมนึกว่าจะไม่ใช่ซอสน้ำจิ้ม ดูเหมือนมันสีสันมันเหมือนซอส <laughs> ซอสไอ้ตาเด็กสมบูรณ์ <laughs> เป็นสีดำๆเหมือนสีเหมือนน้ำปลานะแต่ว่ามันออกกันหวานน้ำจิ้ม แต่น้ำจิ้มนี่มันไม่ได้นี่นะ มันไม่ได้ใส่พริกใส่อะไรนะ ออกหอมๆน้ำจิ้มครับ อร่อยเลย ร้านพี่เขาทำอร่อยมากครับ เนี่ยชานมเย็นเดี๋ยวมันจะละลายก่อนมีน้ำแข็งมันจะ ต้องรีบกิน
ให้เจ้าสัวเนื้อดินและทำแจก
ครับ ต้องขนคนไปเลย เตรียมเลย
ดำๆใช่ไหมนั่นน่ะองค์ดำๆใช่ไหม
30 คนไม่ได้ถ้า10 คนก็ยังดีท่วม
โอ้โหลูกหลานสงกรานต์พอดีอ่ะ
วันไหน วันที่13
อืมใช่ไหม
พี่ขนไปเลยนะพี่ผมบอกเลยเดียวเนี่ยน่าจะ
ขนดิ ขนอยู่แล้วแหละ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแกเนี่ยบอกว่าเนื้อเปื่อยเนี่ย โคตรเปื่อยดีมากครับ สมกับก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆเลย <laughs> นะครับ ถ้าใครอยากมากินก็ลองมาซื้อกินดูครับ
ไป
โอ้ย
ฮัลโหลครับ รถพ่อนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เอา
ได้อยู่
เอากับข้าว
ได้ได้
เอาอะไรที่นั่ง
ถ่ายละพักไว้แล้ว
เอากับข้าวด้วย ส่วน
กำลังอ่านอยู่ก็สักพักหนึ่ง ครับ
เยี่ยมมากครับอร่อยโอ้จนหมดเลยครับ อร่อยมากจนหมดถ้วยเลย <laughs> นะครับ แซ่บจริงๆเลยครับผม ถ้ามาซื้อกินนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ อร่อยจริงๆ อยู่ในร้านแกก็มีน้ำเครื่องดื่มขายด้วยนะครับพวก น้ำเครื่องดื่มเอสนะครับน้ำเปล่า
ไปเกี่ยวเขาเสร็จแล้วเหรอ แซ่บวะครับพี่อัน
แซ่บครับพี่
กุญแจห้อง
แต่ว่าร้านของแกก็ ที่เขาเปิดมันก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับ คือ แบบว่า เหมือน คนภายนอกมาขายอยู่ด้วยนะ ขายในร้านก๋วยเตี๋ยวแกนี่แหละเพราะพูดถึงกาแฟนะพูดถึงคนที่ทำก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ เป็นไม่ใช่เจ้าของร้านกาแฟนะครับเจ้าของร้านกาแฟก็ต่างหากนะครับแต่มาตั้งขายในร้านขายก๋วยเตี๋ยวเฉย แยกไปคนละคน ก็เป็นคนรู้จักกันนะคนเมืองกาฬสินธุ์ผมนี่แหละเปิด คำสุดท้าย ของเรา หมูจิบ ครับก็ <coughs> อร่อยมากครับวันนี้ <coughs> หมดจนได้ <coughs> ถ้าใครอยากมากินก็เชิญได้เลยนะครับ มีน้ำเปล่าไหมครับพี่ น้ำเปล่าน้ำเปล่ามีไหม ครับ ใครที่สนใจอยากจะเข้ามากินมาอะไรนะฮะเนี่ยบรรยากาศก็ เหมือนว่านี่แหละนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของแกอยู่หลังพลาซ่าเก่า หลังห้าง